Killer Pass สวัสดีแฟนบอลคอบอลทุกคนครับ วันนี้พบกับ Killer Pass Story จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวหรือบทความในโลกกีฬาฟุตบอล อลันเชียเรอร์ผมไม่ใช่นักเตะหิวเงิน แม้ว่าอลันเชียเรอร์นะครับจะแขวนสตั๊ดไปนานแล้ว และเดินหน้าเข้าสู่การเป็นนักวิจารณ์เกมผ่านสื่อต่างๆ หลังเคยเข้าสัมผัสการคุมทัพนิวคาสเซิลมาแล้ว แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่เชื่อหรือไม่ว่าสมัยที่เขาเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงกับเซาท์แฮมป์ตันนั้น เขาเคยถูกตราหน้าว่าเป็นนักเตะหิวเงิน เมื่อตัดสินใจเข้าร่วมทัพแบล็กเบิร์นโรเวอร์ทีมหาเศรษฐีในยุคต้นปี 90 ช่วงเวลานั้นต้องยอมรับเลยครับว่าอลันเชียเรอร์ถือเป็นดาวรุ่งที่มาแรงมากในเรื่องการจบสกอร์ และถูกทาบทามจากทีมชั้นนำหลายทีม โดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลแต่เขานั้นเลือกที่จะไปอยู่กับทีมเศรษฐีใหม่อย่างแบล็กเบิร์นโรเวอร์ที่ไม่มีดีกรีเรื่องความสำเร็จด้านฟุตบอล และช่วงนั้นค่าเหนื่อยของเชียเรอร์ที่ได้รับจากทีมกุหลาบไฟตกแล้ว 450,000 ปอนด์ต่อปี ซึ่งถือว่าสูงมากๆนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกยุคเริ่มต้น แต่เชียเรอร์ได้บอกถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่า มีทีมมากมายติดต่อผมมา และหากว่าผมเป็นคนเห็นแก่เงินจริงๆ ป่านนี้ผมไปค้าแข้งอยู่ในต่างแดนนานแล้ว เหตุผลที่ผมเลือกแบล็กเบิร์นบอกตรงๆเลยครับว่า สัญญาไม่ได้ดีไปกว่าทีมอื่นๆ ที่ยื่นเข้ามาเลยครับ แต่ผมมีเหตุผลส่วนตัวที่มองดูแล้วว่าทีมนี้จะเป็นทีมที่เหมาะสมกับผมมากที่สุด และที่สำคัญผมยังอายุน้อยเกินไป ที่จะเดินทางไปค้าแข้งในต่างแดน นี่คือคำพูดของอลันเชียเรอร์นะครับ ที่ได้เคยบอกไว้ จริงๆแล้วเหตุผลหนึ่งที่เชียเรอร์เลือกไปอยู่กับแบล็กเบิร์นไม่ใช่เรื่องเงินเรื่องทองเท่านั้น การได้ร่วมงานกับเคนนี่ดักกิสคือปัจจัยหลักที่อลันเชียเรอร์ใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจหลักมากกว่าครับ เพราะช่วงเวลานั้นดันกิสแสดงเจตนารมณ์อย่างแรงกล้าในการตามจีบให้เชียเรอร์มาทำงานด้วยกัน ในการตัดสินใจของอลันเชียเรอร์ในครั้งนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับสำหรับตัวเขาเช่นกัน เพราะการเข้าร่วมทีมกุหลาบไฟทำให้ได้สัมผัสความเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ครั้งเดียวในชีวิต แต่มีคุณค่าและความหมายมากที่สุดในฐานะนักเตะอาชีพ เพราะหลังจากนั้นการย้ายไปร่วมทีมนิวคาสเซิลด้วยค่าตัวเป็นสถิติโลก 15 ล้านปอนด์เขาไม่เคยแม้แต่จะสัมผัสแชมป์อะไรเลย แม้แต่รายการเดียว ในทางกลับกันครับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ที่ยอมทุ่มทุนสร้างทีมในเวลานั้น ก็ได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า เพราะสามารถสร้างประวัติศาสตร์ของสโมสรในการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกทีมที่ 2 ได้สำเร็จเช่นกัน และหลังจากได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในครั้งนั้นแล้ว พวกเขาก็ไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรตามมาเลย เหมือนกับเชียเรอร์เช่นเดียวกันครับ ปัจจุบันอลันเชียเรอร์มองนึกย้อนกลับไปในครั้งอดีต เขายอมรับว่าแม้จะไม่ได้ไปร่วมชายคากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งถ้าเขาเลือกเดินไปสายนั้น เขาอาจจะสะสมบารมีคำว่าแชมป์ได้มากกว่านี้ แต่เขาเลือกที่จะเคารพความรู้สึกของตัวเอง ในการเดินไปสู่เป้าหมายฟุตบอล โดยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เรื่องเงิน หรือถ้วยแชมป์เป็นตัววัดความสำเร็จแค่อย่างเดียว เพราะอย่างน้อย เขายังคงเป็นเจ้าของสถิติ นักเตะที่ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกมากที่สุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกอยู่ดี ซึ่งนั่นก็เป็นความภาคภูมิใจของเขานะครับ ที่มองว่าเขาก็ประสบความสำเร็จขั้นสูงสุดในอาชีพนักฟุตบอล ในฐานะยอดดาวยิง หากรับชมและถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือข่าวสารในโลกกีฬาฟุตบอล ที่ Killer Pass จะนำมาเสิร์ฟเพื่อนๆครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ ให้ Killer Pass เป็นเพื่อนของพวกคุณ Killer Pass ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ